เราตามหาห้องฉับพลันเราก็เดี๋ยวกินร้านอาหารนี้เลยนะคะ วัดดวงว่าอร่อยไหมภูผาหน้าเล อันนี้ก็มีห้องพักนี่ป้าเป็นบ้านอะว่าเป็นบ้านรถรถไฟตัวอะไรเนี่ย
นกกระจอกเทศเทศเทศ
นำอาหารจากภายนอกเข้ามา แต่เขาไม่ห้ามนำสัตว์เลี้ยงมานะ นี่ไงภูผาหน้าเล ก็สวยอยู่นะ
อืม
แต่เขาเปิดหรือยัง
น่าจะเปิดแล้ว
ไม่มีบอกว่าห้ามเอาสัตว์นี่นะ ปลาเก๋าน่าจะเข้าได้นะ นี่บรรยากาศเดี๋ยวเราไปลองดูนะคะว่าเรายังไม่ได้ทานอาหารเที่ยงด้วยพอดี หาที่พักไปด้วย อยากได้ริมทะเลแต่ก็ไม่รู้ว่าเขาจะรับน้องเหมียวหรือเปล่าเนี่ย มะเหมียว มะเหมียวเนี่ย มะเหมียว
ดีครับ
เป็นแมว
อันนี้มีร้านอาหารอะไรบ้างเหรอครับ
อ่าจะมีเป็นพวกกาแฟอาหารจานเดียวเนี้ยค่ะ แล้วก็จะเป็นเมนูพิซซ่าขนมหวานก็จะเป็นพวกฮันนี่โทสประมาณนี้เลยค่ะ
อ๋อมีพิซซ่าด้วยงั้นกินพิซซ่าเนาะ
อ๋อ
พิซซ่าจะเป็นแป้งบางนะคะ เป็นไซส์ สิบสอง นิ้วค่ะ มี แปด ชิ้น เป็นแป้ง homemade ค่ะ
อืม
ครับ
ฮาวายเอียนไหม
จ้ะ
ฮาวายเอียนที่หนึ่งค่ะ
ค่ะ
โอ้เขามีของเล่นด้วย เขามีไอติมด้วยนะคะ โอ้อยู่ดีๆก็ได้ที่พักเก่าด้วยนะเนี่ย สะอาดค่ะ มีกระบะทรายมาแล้ว
ไม่มีฉี่เยอะมากเลยยังยังไม่ถึงห้าโลแล้ว
ไปค่ะ ไปดู ไปดูรถตู้ อ้าว นี่ก็มีแมวนี่
เนาะ
อันนี้ก็มีเจ้าถิ่นนี่นะ
น้องนี่ก่อนน้องน้องอ่ะ
มีกี่ตัวคะ
มีตัวเดียวค่ะ
อ๋อ
แต่น้องไม่ค่อยถูกกับแมว
อืม ตัวนี้ก็เหมือนกัน
ใหญ่มาก
กำลังจะให้พี่ช่างก็ทำกรงแมวให้อยู่ มีคนก็ให้
อ๋อ
อืม
ประกอบติดตัว
ครับ
น้อง
อืมจับได้ครับอย่างเงี้ยลองจับ
มีสองคนนิ่งมาก
ฮะเก๋าชื่อฮะเก๋า
ฮะกังค่ะ
ฮะเก๋ามีที่ต้อนรับหนูแล้วนะลูก หายากอ่ะ เวลาจะมาพักอ่ะ อืม
แต่ว่า
อันนี้มีจุดแบบ
เขากำลังคิดอยู่ว่าแบบจะทำยังไง
ให้แบบว่า
กั้นเป็นโซนให้แมว
ใช่
อ๋อ
อยู่เลย
มีจุดกางเต็นท์อะไรอย่างนี้ด้วยเหรอครับ
มีค่ะที่นี่
มีด้าน
อืม
มี
โน้นครับ
แล้วนี่ลงลงไปที่
หรือ
ชายหาดได้
ที่หาดได้อ๋อ
โอ้ดีจังเลย
ครับ
หนูเข้าได้ทั้งร้านอาหารทั้งที่พักเลยนะลูก ไปไปดูห้องรถไฟกัน นี่จุดกางเต็นท์
ใช่ค่ะเป็นไอ้ที่เราสำหรับแบบดูพระอาทิตย์นี่ มีตัวเดียวเหรอคะ
มีตัวเดียว
อยู่คอนโดเหมือนกัน <laughs> แต่
<laughs> อยู่คอนโดเหมือนกัน
ถ้าอยู่บ้านอาจจะมีแมงงอก
ก็จะมีแกะพิซซ่าอะไรแล้วก็จอกเพศข้างล่างแกะก็จะอยู่ฝั่ง
อ๋อ
อ๋อ
นี้เพราะว่าน้องเขาเพิ่งเกิดลูกกลัวหมามันเข้ามากัด
ค่ะ
อืมครับ
ไปไปดูห้องพักกัน
แล้วตอนนี้กำลังแบบว่ารื้อทำความสะอาดเพราะว่าลูกค้าช่วงนี้ก็เข้าเรื่อยๆเราก็เลยพยายามแบบปรับปรุง
ครับ
ให้แบบว่าต้อนรับลูกค้า
อ
อืมื
ม
แต่ห้องพักนี่มันจะเป็นมันจะมีกลิ่นหน่อยนะคะพอดีว่าถ้าเปิดแอร์มันก็จะหายเพราะว่ามันยังมีกลิ่นสีนิดๆอะค่ะ
ครับได้ไม่มีปัญหา
ให้ดูห้องก่อน แต่ห้องนี้มันจะกว้าง
น่ารักดี
มันจะมีกลิ่นค่ะแต่เปิดแอร์มันก็จะ หาย
อืม
อืม
เราคิดว่าถ้าเกิดว่าเหมือนเอาสัตว์เข้าสัตว์เลี้ยงเข้ามาเหมือนบางพื้นที่อ่ะเหมือนลูกค้าบางคนเรารู้ว่ามีสัตว์เข้ามาเขาก็จะไม่พักไม่อยู่เพราะว่ามีสัตว์เข้าอะไรเงี้ยค่ะ
ใช่
อืมใช่ครับ
โอ้โอเคนะ
แต่ถ้าลูกค้าพักห้องนี้ก็คือเดี๋ยวเรามาทำความสะอาดให้แล้วก็ เช็ดถู
นะ
มีแอร์ในตัวค่ะ
น่ารักอ่ะ
เพราะน้องน่าจะวิ่งได้สบายค่ะห้องนี้เดี๋ยวพาไปดูอีกห้องนึงค่ะ
<laughs> ใช่ใช่ใช่ โอเคเลย
ไซส์ไซส์เท่าห้องนี้ไหมครับ
เออห้องนั้นจะเป็นเตียงสองชั้นค่ะแต่แยกแต่ห้องนี้ก็คือเป็นเตียงเดี่ยวแบบนี้เลย เพราะลูกค้าบางคนเขามาดำน้ำเขาก็มาพักที่นี่เยอะค่ะ
ใช่พรุ่งนี้ดำน้ำไงพรุ่งนี้ดำน้
อืม ก็คือเมื่อกี้ถามพี่เจ้าของร้านก็คือน้องคิดแค่สามร้อยค่ะ
ำค่ะ
ได้ครับเดี๋ยวยินดีพอต้องให้รับนะครับ
<laughs>
หาทีน้ำตาจะไหล
เพราะว่าบางพื้นที่เขาไม่ให้เอาสัตว์เลี้ยงเข้าเขากลัว่ว่าแบบกลิ่นน้องแบบแต่ที่นี่ก็คือต้อนรับทุกอย่างเลยสัตว์เลี้ยงทุกอย่าง
ใช
พอเราพอโปรโมทไปในเพจอะค่ะ
อืม
ลูกค้าก็คือมากันเยอะมากแบบเอาสัตว์เลี้ยงเหมือนสุนัขนกเนี่ยค่ะทุกอย่างเลย
อ๋ออันนี้ก็อันนี้ก็ทำสีแล้วเนาะ
ใช่
อันนี้คือเปิดแค่สองหลังก่อนใช่ไหมคะ
สี่
สะสี่ค่ะแต่เหมือนพี่เจ้าของร้านก็คือหาพื้นที่ให้น้องด้วยเพราะว่าสองห้องนี้ก็คือมันจะแคบหน่อยค่ะ
อืมอืม
สำหรับเหมือนแบบไม่ได้เอาสัตว์เลี้ยงมาเดี๋ยวหนู อ๋อดูห้องนี้ก็ได้ค่ะ
อ๋อก็คือไซส์เท่ากันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะแต่ก็จะทำคนละแบบ
อ๋อเป็นเป็นเหมือนกัน
อันนี้ก็คือจะเปิดหน้าต่างได้อะไรได้มันก็จะเรียบๆหน่อยค่ะแต่ถ้าหนูว่าห้องนู้นอาจจะดูแบบว่าน้องวิ่งได้ง่าย
ใช่
อืมป้าชอบอันไหน
อยู่ใกล้
ตัวเองเลือกเลย
มอเตอร์ไซค์ก็เท่ากันเนาะ
ใช่ค่ะ มีตู้เย็นค่ะมีกาน้ำร้อน
อืม
แต่ก็ถ้าเกิดลูกค้าเข้าพักก็คือจะมีน้ำให้
มันใกล้ที่จอดรถดีแล้วมันมี
แต่ตรงนั้นลูกค้าเอารถมาจอดได้ค่ะ
อ๋อคือขับเข้าไปจอดนู่นเลยเหรอครับ
ใช่เข้าจอดได้เลย
โอเคงั้นเอาห้องแรก
<laughs>
<laughs> ครับ
อ๋ออยากอยู่ใกล้รถ
เพราะตรงนี้ถ้าเกิดถ้าแบบว่าพักกันอยู่แค่นี้เราก็อยู่ใกล้ๆกันดีกว่า
ได้ครับดี เลยครับ
แต่ถ้าลูกค้าชอบสไตล์ก็คือห้องห้องเนี้ยค่ะห้องห้องที่หนูชี้เนี่ยมันจะเป็นห้องสไตล์แบบว่าลูกค้าชอบพัก
เป็นยังไงนะ
อันเนี้ยเหรอครับ
เนี่ย อันนี้ดูดิบๆหน่อยเนาะ
ใช่ค่ะอันนี้จะเป็นตู้แรกที่เปิดขายค่ะตู้นี้
แล้ว
อ๋อ นี่นะ นี่
ใช่ไหมลูก
นี่นะคะทุกคน
อ่านดูหน่อย
อันนั้นก็เป็นแบบบ้านตู้รถไฟอ่ะ
อ๋อก็เหมือนกัน
เหมือนกันเนาะ
ค่ะแต่ห้องนี้มันก็คือแบบว่าวินเทจเลย
อืม
เดิมๆ
ใช่อันนั้นก็ทำเป็นเจ
แล้วห้องนี้ก็จะเป็นเตียงสองชั้นค่ะ
อืม อันนี้เป็นแบบแนววินเทจ
สำหรับครอบครัวแบบพ่อแม่ลูกอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้นอนได้กี่คน
นอนได้สามคนค่ะ
อ่า อันนี้สองชั้น
จะเป็นเตียงสองชั้นเลยค่ะเหมือนเขาพาลูกๆมาอะไรอย่างเงี้ย
พ่อแม่ลูกนอนได้นะคะ เราน่าจะเลือกโบกี้นี้
ได้ค่ะเดี๋ยวหนูทำความสะอาดให้ให้ลูกค้าวันเลย
สามารถเอารถมาจอดใกล้ๆโบกี้ได้นะคะ
โอ้ยตื่นเต้น
<laughs> น่ารัก
ขอเสร็จแล้วนะคะ
ครับ อ่ะโชว์ตัวหน่อยลูก
อันนี้เป็นอีกโซนหนึ่ง
เพิ่มเพิ่มอุ้มอุ้มให้เขาดูหน่อย
อ๋อ เก่ามีที่พักแล้ว นี่ที่พักริมทะเลด้วย นอนตู้รถไฟด้วยนะทุกคน บรรยากาศ โอ้โห เขาเปิดแอร์พัดลมให้เย็นมาก หอยลายที่ผัดฉ่านะคะ สปาเกตตี้ น้ำผึ้งมะนาวอร่อยมาก พิซซ่าของที่นี่เป็นแบบปัง เอ้ย แป้งบางแบบว่าสูตรโฮมเมดนะคะ หน้าไกลๆนั่นน่าจะเป็นฝนหรือเปล่านะทุกคน เห็นไหมน่ะ ดู ดูมันครึ้มๆ เพื่อที่จะไปดำน้ำพรุ่งนี้ เพราะว่าวันนี้เรือเขาไม่ออกนะคะ นี่ก็จะมีที่นั่ง เป็นแบบว่าที่นั่งข้างหน้าด้านหน้า ตอนเย็นน่าจะนั่งสบายนะคะ เนี่ยทุกคนบรรยากาศดีมากเลย
คุณแจค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ถ้าเกิดในห้องมีอะไรเอ่อนั่นลูกค้าบอกได้เลยนะคะ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
ก็จะมีกลิ่นสีนิดนึง แต่เปิดแอร์เดี๋ยวก็หายนะคะ เพราะว่าเพิ่งทำใหม่ๆด้วยเนาะ อากาวยิ้มเหรอลูก กาวครับ กระโดดลงไปในฟูกเด็ดขาดเลยนะ เห็นก้อนๆอย่างเงี้ยไม่ได้เลย ก้อนเนี้ย ก้อนเนี้ยสำคัญมาก เขาจะทำตัวแข็งเป็นหินเลยนะทุกคน เก๋าไปไหนเนี่ย เก๋า เขาจะไม่ออกมานะคะ
พื้นที่ส่วนตัว อย่าเข้ามานะ นี่มันที่เก่านะ ถ้ำประจำของผม เวลาผมมาเที่ยวกับป๊ากับแม่ ป๊ากับแม่จะไม่มีที่นอน เพราะเขาต้องสละที่นอนให้ผม อาจารย์แน่ นั่นเน่นั่นเน่มาแล้ว อย่าเข้ามานะ
มุมนี้หน้าแหลม เออเอามุมอื่นจะได้หน้าทู่ๆหน่อย
ทำไมจะพูดที่นะป๊า นี่มันเป็น เอฟ ซี ของผม เขาต้องเห็นผมทุกมุมทุกด้าน นะเก๋า อุ้ยอุ้ยหน้ากลมลูก อุ้ยหน้ากลมลูก อุ้ย pet friendly นะทุกคน มาพักได้เลย เดี๋ยวเก๋าจะทิ้งลิงก์ ทิ้งข้อความไว้ให้ติดต่อได้นะ มีแค่สี่โบกี้เท่านั้นนะ
ณขณะนี้
ณขณะนี้
เดี๋ยว เดี๋ยวเขาเปิดเพิ่มไง
ปังน้อย อะไรเมื่อกี้มันร้องว่าอะไรนะป๊า นี่นะคะเราขอเปลี่ยนโบกี้มาเป็นโบกี้นี่ดีกว่า นี่นะคะ
เขาบอกให้นอนข้างบนได้เลย
ห้อง
ใจ
เขาใจดีมากเลยที่นี่เขารักน้องแมวมากเหมือนห้องเมื่อกี้เลย
ใจดีจัง ใช่
แต่ว่าพอดีห้องเมื่อกี้นี่นะคะที่อาบน้ำ
อืมโอเคเฟิร์นไม่เหม็น
พอดีห้องเมื่อกี้เขาเพิ่งเสร็จนะคะ ห้องน่ารักมาก น่ารักกว่าอันนี้แต่ว่า มันอาจจะมีกลิ่นสีไปนิดนึง
คนละแบบนี้ก็น่ารักดีอันนี้มีโต๊ะ
อืม อันนี้ก็น่ารัก
มีโต๊ะกินข้าวอยู่เลย
เขาให้ เขาให้น้องแมวขึ้นพักบนที่นอนได้เลยนะคะ อันนี้เหมือนห้อง
แต่แต่เราไม่ให้ขึ้นหรอกนะจะได้ไม่
อันนี้เหมือนลูก เอ้ย เหมือนในรถไฟเลยเนาะ ตู้อะ
ใช่
เจ้าหน้าที่เขาน่ารักมากเลยนะคะ ทุกคน เฟิร์นขอเปลี่ยนห้อง
คอมเมนต์เลยนะเนี่ย
เดี๋ยวมาอีกแน่นอนเนาะ
ใช่ ใจดีสุดๆ
อืม
เข้าใจคนพักขนาดขนาด
นะคะ อีกห้องหนึ่งที่เป็น เอ่อ เตียงสองชั้นนะคะ นี่ อืม ก็จะมีโต๊ะกินข้าวตรงนี้ด้วย แล้วก็มีโซนล้าง อ่างล้างจานเนาะ แล้วก็มีแบบ เอ่อ ตู้เย็น ชากาแฟให้ข้างในก็เป็นห้องน้ำแล้วนะคะ แล้วมีมุมเล็กๆตรงนี้นิดนึง มีปลั๊กเสียบไฟ มีตู้เสื้อผ้า น่ารักเหมือนกันค่ะทุกคน แต่ว่าโบกี้แรกก็น่ารัก แต่พอดีเหม็นสีไปหน่อย แต่ว่าจริงๆเฟิร์นก็ชอบนะ ชอบทั้งสองแบบเลย
แต่เที่ยวหน้าถ้าคนอื่นมาก็น่าจะใช้ได้แล้วล่ะ
ค่ะ คน ที่นอนนิ่มมาก หมายหมายถึงว่าผ้าปูที่นอนนิ่มมากเลย
อืม
ให้เก่านอนข้างบนแล้วกัน เขาบอกว่าให้แมวนอนข้างบนได้เลยนะ ที่นี่
อาเก๋า
รักสัตว์มากเลย ดีกับดีต่อใจกับทาสทาสทั้งหลายเลยนะคะ แอร์เย็นเหมือนกันเย็นมาก เก๋า
นี่ก่อน
รีวิวลูกเอ้ย อย่าจึงป้อมนะ อืมแต่อันนี้ไม่เหม็น
ขออภัยเสียง
ห้องห้องนี้เพิ่งทำเสร็จ
ลมจากพัดลมมันเข้ามานะคะ
ห้องห้องแรกสวยมาก เพิ่งทำเสร็จ
นี้ก็ดีมันก็ไม่แคบไปหรอก
ผมสำรวจดูก่อนนะครับ อืม
ชวนแป้มแหวนแป้ม นี่ก่อนไปนี่ก่อน เออที่นอนตรงนี้
โอ้ แสดงว่าอยู่บนนี้ไม่ช่างทำให้อ่ะสิ ทำทำปองปองผ้าห่มให้หน่อยป้า ฮะโยทำปองปองให้หน่อย เดี๋ยวโดดลงมานะ ป๊าป๊าทำปองปองให้หน่อยครับ ทำทำให้หน่อยครับ ผมอยากได้ทำครับป๊าป๊าครับ ไปเลยป๊า ถ้ำมันสูงไปเปล่าวะป๊า
น่าจะเข้าไม่ได้เนาะ
ไม่ได้ เออได้แนวนอน เอาปองปองก็พอป๊า ผมนอนปองปอง เก่าชอบมากนะคะ ทุกคน เอาโครงโครงเต็นท์แมวเนี่ยแหละ เต็นท์แมวเต็นท์หมาแหละ แต่เราไม่ได้เอาผ้ามานะ เราก็ถอดประกอบข้อต่อได้ แล้วเราก็เอาผ้าห่มธรรมดาเนี่ยแหละค่ะ โคมเก่าชอบมาก เอาไว้แบบว่าเป็นหลุมหลบภัยเขานะ ตัวแสบแล้วลงมาบันไดเองได้ปะลูก เดี๋ยวเข้ามานะ ตรงนี้มันเป็นที่ของผมแล้วเก่าลงมาได้ไหมเนี่ยบันไดเนี่ย เออ บันไดลงได้ไหมลูก พี่เขาให้เก่านอนข้างบนได้เลยด้วย เขาใจดีมาก
โอ้เดี๋ยวนี้มีที่ให้เก๋าโดดเยอะมากเลยนะ
ตาลำไยเลย
นี่นะ
ทุกคนจะบอกว่า
เพิ่งปิด
ที่นอนฟูกสบายมากเลย ผ้าปูนิ่มมาก ดีมากๆ ที่สำคัญคือเขารักแมวมากเลย
กล้องตัวที่หนึ่งนะคะ อันนี้ก็กล้องตัวที่สองก่อนไปกินข้าวก็ต้องตั้งกล้องไว้ดูเจ้าตัวนี้นะ
กล้องตัวที่สองแล้วเราก็มาดูกล้องตัวที่สาม
ของยิ้ม อัดอยู่ปะ
อ่ะเดี๋ยว ลูกก็ไม่ยอมลงมาเลย โอ้โห สบายสบาย โอ้โหไอตาลำไย เก่ามันเป็นอะไรอะลูก
หรือว่า หรือว่า
กินอะไร
หรือว่า อะไรนะ
มันเป็นอะไรอะลูกทิ้งตัวดมใหญ่เลย
พีชเหรอ
หืม
ไข่ก็ตัดไปแล้ว อืมพ่อหนุ่ม พ่อหนุ่มซึมตึง
หืม นานๆจะลงมาเออมาเออเออเออ ให้ป๊ากับแม่เล่นเนี่ย
อืมเป็นไรลูก
ป๊ากับแม่ไปดำน้ำมาก็ยังไม่ลงมาต้อนรับเลย
อุ้ยตีนมาตีนมาตีนมา
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อืม เออ อืม เป็นไรลูก
กินฟูตาตาบิอ่ะ
อืม เป็นอะไรกินอะไรครับ อืมอืมอืม อืมอืม อืม
นี่สิเขาได้กินอะไรของเขานะ
อืม อืม พ่อเก่าอยู่เนี่ยครับ พ่อเก่ามานอนตรงนี้เหรอลูก อืม อืมอืมให้แม่ฟัดยังวันเนี้ย ลูกรัก อืม เอาอะไรครับลูก กำลังจัดของเสื้อผ้านะครับเงยขึ้นมา เด้อดูโอ้โหเจอแมวประจำถิ่น แมวประจำถิ่นเขาอยู่ตรงนี้ แม่ตกใจหมดเลยแม่เงยขึ้นมาแม่เจอตาลำไย แม่เจอจานลำไยอยู่แม่ตกใจหมดเลย
ก็ประทับใจที่พักและบริการมากๆเลยนะคะ เจ้าหน้าที่ทุกคนน่ารักมาก เก๋าก็ชอบมากเลย ไว้มาพักอีกแน่นอนค่ะ